สวัสดีชาวโลก มุกมึงมาทำอะไรกันตรงนี้วะ มองหน้ากูหา ป้ามึงเหรอ
ถ้ามันพูดได้มันพูดว่าอะไร
มอง ใครเรียกกูวะ มีปัญหาหรือไง ไอเวรเอ๋ย
ไว้ไม่มีน้ำให้โปอ่ะ
น้ำ
กินปะ
กูไม่หิว มองอะไร กูไม่หิวไง เฮ้อ อาจิ้ว เซ็งจุง ฟันก็หลอ
โปไปถ่ายงานต่อเร็ว
ถ่ายอีกแล้ว